สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ อันนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดใช้คัมภีร์นะ ในกิจกรรมผมมีคัมภีร์อยู่ตอนนี้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด อัน ผมเปิดได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครั้ง คือตอนนี้ผมมีครบทุกตัวแล้ว ยกเว้น Airi เดี๋ยวผมจะมาเปิดกัน ว่าจะได้ Airi ไหม หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครั้ง มาลองเปิดกันเลยครับผมห้าครั้งแรกครับ ได้ไหมโอ้โห ไปครับ เกลือนะฮะ ความเกลือนี้ จะได้ Airi ไหม โอ้ ไม่มาเลย มาหน่อย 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 มา อ่า ได้แล้ว Airi โอ้ ได้ไม่ยากเท่าไหร่ โอเคครับผม ผมใช้ไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ คัมภีร์ สุ่มไป ยี่สิบห้า ครั้ง ผมได้ Airi เลยนะ ก็ถือว่ากิจกรรมนี้ได้ไม่ยากนะ ผมได้ Airi ละก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ